เดี๋ยวเรามาลุ้น
รอบใด รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายแม่นบ่ พวงมาลัยมีจักพวง
มาถามยังอยากอาย
พวงมาลัยมีจักพวงไหนลูก
พวงมาลัยร้อยหกสิบสองค่ะ
ร้อยหกสิบสองน้ำแดง
น้ำแดงเก้าสิบสี่ขวดค่ะ
เก้าสิบสี่ขวด
แอปเปิลสองร้อยเก้าลูกค่ะ
สองร้อยเก้าลูก
น้ำเปล่าเจ็ดขวดกล้วยสองหวีค่ะ อยากอาย
<laughs> ตัวนี้คือผู้โชคดีครับ
เรียนค่ะรวมตัวเจอมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้าเขากายาวาด้วยจ้า
อ่า
งวดนี้งวดที่เก้านะคะ
ครับ
งวดนี้งวดที่เก้าบ่ลูก
งวดที่งวดที่สิบก็คือวันนี้
บ่แม่นงวดที่สิบค่ะ
งวดที่สิบวันนี้
วันนี้ วันนี้งวดที่สิบค่ะ
อ๋อ
งวดที่สิบแล้วค่ะเข้ามา
เขาคือเก่า
เออ
เก้างวดแล้ว
หลาคัน เพิ่นให้
โอ้มันหมานครับมันหมาน
ค่ะ
น้องน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออุ้ม
อุ้มเนาะ
ค่ะ
อ่าน้องอุ้มนะครับ
อยู่บ้านน้องด่าน
บ้านบ้านโนนด่านเนาะ
น้องด่าน
อ๋อน้องน้องด่าน
หมู่บ้านติดหมู่บ้านนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ฝั่งโน้นค่ะแต่ว่าหนูอ้อมมาฝั่งนี้กลัวน้ำท่วมค่ะ
ครับ อ๋อตอนนี้น้ำน้ำท่วมแล้วแล้วใช่ไหมแล้วใช่ไหม
กำลังค่ะ
กำลังอ่า
กำลังจะท่วมค่ะ ถ้าน้ำท่วมก็ไม่รู้จะมาทางไหน ว่าทางนี้ก็กำลังจะท่วมค่ะ
ครับ ตอนนี้ดังมากๆแล้วครับผม
อยู่ในเฟซอันผู้ติดตามก็หลายอยู่เด้อค่ะ
<laughs> เออ
ติดตามมันเครื่องเลขเนี่ย
เฟซเฟซอะไรครับเฟซอะไรชื่อ
อ่าอุ้มลำตรงเฮียค่ะ
อุ้มลำตรง
เปิดเดี๋ยวเปิดหน้าเฟซขึ้นให้ดูค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามน้องเขาดูนะครับ อ่า
เห็นไหมคะ คนกระบุจัก
น่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ อีอุ้มลำตรงเฮียอ๋อโอเคครับผมอ่าฝากติด
มีเฟซเดียวนะคะถ้าถ้าเฟซอื่นคือเฟซปลอมเยอะมากค่ะ
เอาไม่เฟซเดียว อ๋อ
บล็อกไปประมาณสิบกว่าเฟซแล้ว
นะ
<laughs> เฟซปลอม
อ๋อต้องระมัดระวังนะครับอ่ามิดมีเยอะครับ
มิดเยอะมากค่ะ
มิดเยอะมาก เออ
บัวใหญ่
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอให้มันหมานครับ ขอให้มันหมานครับ
เป็นผู้อันนี้มาผมอยู่ที่บ่มิดแต่เพิ่นว่า
นี่คือ ผู้โชคดีครับที่ให้
บ่มิดบ่มิดตัว
อ่าสัมภาษณ์เราครับ น้องอุ้มครับ
เฟซนั่น
บอบอมิดบอมิดค่ะบอมิด
เฟซนั่นมิดบ่เฮ้ เฟซนั่นบ่มิด
เฟซเฟซที่เอาไปเม่นบอมิดค่ะมีเฟซเดียวค่ะ
ฮะ
ลำตรงเฮีย
อืม
เดี๋ยวจะให้พี่น้อง
อันนั้นไทยไทยไทยมันครบเลยนะคะ
อืม อ่า ได้ครับ อ่าคนสวยครับ <laughs> อันนี้ ฝากเข้าไปกดติดตามช่องจันอัน น้ำแหน่ ช่องจันอันน้ำแหน่ JO วัน Official ครับ
จังอันนำแหน่
ใช่ครับ
หวังว่าจะหาเจอนะคะ
เออ จ๋าเจอครับเจอครับ เออ
โอ้ยอย่าขายคักไหนค่ะเดี๋ยว
<laughs>
ตอนนั้น
เออ เออ ดังทั่วโลกนะครับ คน
เดี๋ยว
คลิปก่อนคนมาดูตั้งแสนแปดนะครับ เออ เป็นแสนนะฮะ เออ ไม่ธรรมดานะครับ ช่องนี้ครับ
ช่วงนี้ไม่ธรรมดา
เออ ไม่ธรรมดาครับ
ของผมยังช่องเล็กๆอยู่ครับคนติดตามแค่แค่
มีแต่ผู้มีแต่ผู้คัก
สองสามหมื่น
เออ
ๆของเราก็ทำค่ะสองคนยังไม่มีใครเลยค่ะ
ฝากติดตามให้
<laughs> ยังไม่มีใครติดตามใช่ไหมเดี๋ยว
ค่ะสองคน
เออ
ค่ะ
ต้องพูดเก่งๆค่ะ
มาแล้วเก้า
เป็นเป็นเฟซหรือเป็นเพจค่ะ
ไม่พี่ไม่ได้ทำอะไรหรอกพี่พี่จะมาขอรอเอาดาวเรืองไปปลูก
สอง
ห้าสอง
<laughs>
บอกไม่เอาเหมือนคนอื่นจะรอเอาดาวเรือง
จะจะเอาตรงนี้ใช่ไหม
มีเม็ดนะคะ ดอกไม่มีเม็ดค่ะ
ฮะ ไม่ไปไหน
ต้องรอให้มันแห้ง
ไม่รู้ค่ะ มันแห้งมันก็ไม่เกิดค่ะ
มัน
เขา
โอ้ย
ต้อง
เขาตอน
โอ้ยว่าซั่นว่า
ต้อง
ละค่ะ ต้อง
ต้องรอดอกแก่
เราต้องไปกันกี่โมง
โอ้ยไม่โทรไม่ไม่ถามเนาะหนูสั่งต้นกล้ามาอยู่เมื่อวานค่ะ
พี่เห็นมันพันใหญ่พี่จะไป
อืม
โรยหน้า หน้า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 บ้าน
อืม
คนคนสวยแต่ติดตลกค่ะ
อย่าถ่ายบ่อยสิคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งปิดกล้องปิดช่องนะคะ เดี๋ยวจะสั่งปิดช่องเลยค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับนี่คือเราตลกกันครับเอ่อเพื่อไม่ให้ใครเครียดนะครับแล้วก็ถูกต้อง
มีความสุขค่ะจะได้
เราจะต้องมีความสุขครับ
เกิดเป็นตัวเก้าไว้ว่างในนี่
เออ
ห้าสองเหรอที่นี่
เอามามา
โชคลาภเราอยู่ที่ความสุขของเราครับ
คลิปแตกล้านตัว ไปช่องมาแล้ว
แตกล้านตลอดครับย้อนเพิ่นนี่แหละ ขอบคุณ
<laughs>
แสดง
หลายๆครับขอบคุณหลายๆ
แสดงว่าติดตามผู้นี้แม่นมาจ้ะ ติดตามคนนี้บ่
ติดตามมาหลายงวดแล้วครับ
โอ้จนแตกล้านเลย
ครับ
อ่า
ได้แตกล้านอยู่หัวก็เก้าโอ้หัวก็เจ็ดแสนหนึ่ง
วันนี้แหละเจ้าสิแตก
เออเจ็ดแสนหนึ่ง
เจ็ดแสนเจ็ดแสนแล้วเหรอ
เจ็ดแสน
แต่ว่าผู้ติดตามเพิ่นหลายกว่าผมเนี่ย
แต่ว่าคลิปแตกล้าน
อ๋อ
ผู้ติดตามเพิ่นเป็นแสนขึ้นหมดเนี่ยแม่นบ่
จะแตกละ ผู้ติดตามแสนหนึ่งพัน
เออแต่ว่าของผมผู้ติดตามสองหมื่น
คนมา ยังค่ะยังว่า
มาก
แต่ว่าเพิ่นแตกล้านเพิ่นแสนเพิ่นต้องแตกคือกัน
อืม
แตกล้านหัวก็แตกล้านคลิปเดียว
อ่า
มีแต่เสียง รัฐบาลหนูจุดไปแล้วค่ะ
อะไรตา
ได้สองสองเก้ามามาอันเงียบเงียบ
ได้ได้ตัวไหนนะ
สอง
อ๋อมาเงียบๆสองคนได้
มาเงียบๆสอง
ได้ตัวไหนนะ
สองสองเก้าจ้ะ
สองสองเก้า
รัฐบาลมาเงียบๆสองคน
ค่ะ
ของรัฐบาลนะครับ
ขึ้นเดี๋ยว
อ่าอย่าพูดดังครับ อย่าพูดดัง
ไป
เจ้ามาเงียบครับ
อันเมื่อเมื่ออันเมื่ออันแม่แม่เขียวเพิ่นถวายไฟอะค่ะหนู
อ๋อมือเดียวกันเมื่อนั้นเพิ่นได้ศูนย์สี่สาม
สองสองสองเก้านี่คืองวดงวดที่จะมาถึงนะ
ค่ะมาร้อยจุดเอาค่ะ
มาร้อยจุดเอาโอ้
เลข
นี่คือ
ไอ
คนหลาย
อ่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะขอให้ทุกคนมันหมานๆครับ
ห้าสองมาแล้วพี่น้องครับ สิเป็นตัวเก่าบ่ได้ สิเป็นตัวเก่าบ่ เป็นเลขเสียงไทายเนาะพี่น้องครับ ขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันเก่า มาน้ำกันถึงคือกันกับนี่ครับ ครับผม ผู้ซื้อถึงผู้ซื้อพอถึงเด้อพี่น้องเด้อไปใช้วิจารณญาณครับ ในการซื้อ เป็นเลขเสียงไทายครับเป็นเลขเสียงไทาย
เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพราะว่า คนเยอะครับ
ง่าย
เราก็ช่วยกันลุ้นครับ
บ่ได้งมง่ายหรอกครับกันได้ซื้อเรามีความหวังขึ้นมาทันทีเราคง
ไทยมันหวัง
ครับ
บ่ได้หวังแต่ว่าคนไทยหวัง พูดหน้าพูดหลังพูดกลับใจ
ตัวผมเองนี่ก็ซื้อเพื่อมีความหวัง ง่าย
แม่น
มีความหวัง
ไปจุดที่หลักหมื่น
ประเพณีของ
ในการซื้อหวย
คนไทยเฮานะครับต่างประเทศเพิ่นก็เล่น หุ้นเล่นหยังไป
ได้ได้แล้วใช่ไหม
ต้องระวังระวังทูบหักนะครับ
ไม่ห้าสองแล้วแต่ยังไม่เห็นอีกตัวหนึ่ง สี่แน่ๆเขาสำคัญเลย
ตัวเดิมแล้วพี่น้อง
ภาษีกันนึงนะ
อ่าเดี๋ยวเรามา
เออเดี๋ยว
มาฟังตัวเลขครับอาจารย์อันไม่ ให้ดูทูบนะครับ
จุดวัดจันทร์กันหาสองสี่เนี่ย
อ่า
เก้าค่ะเก้าแน่ เก้า
ครับผม ก็
หาสองสองสองสี่
ก็เข้ามาดูครับ
หลุดสองอีกเอาหลุดสองเลยแบบนี้สองเลย สองสี่สองห้า
ยากๆพี่น้อง
อาจารย์อันไม่ไม่ได้ถ่ายทูบนะครับอาจารย์อันถ่ายผลไม้นะครับ เออ
แม่น
หาที่สองหาสองสี่
ไม่ได้ถ่ายทูบแต่ซุ่ม
อ่า
ปิดแฟลชโทรศัพท์ไปนั่นน่ะ
เอาเพจมันมันก็บอกอยู่เด้ระวังห้าสองสี่นะ มีแรงนี่แล้วสองสี่ สองสี่ สองสองสี่ ดันไปหันมันออกอัน มันออก สองห้าสี่